สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วนคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบ่ได้มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเมืองฟาร์มหนูสานิตย์ฟร์ามหนูนานะครับ อยู่บ้านโคกรักตำบลโคกแก้วอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเพิ่นได้เปิดฟาร์มหนูมาได้เจ็ดแปดเดือนแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และหนูเนื้อเพิ่นก็มีจำหน่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องสนใจก็มา เยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นได้นะครับ ที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเมืองฟาร์มหนูของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาถึงฟาร์มเพิ่นฟาร์มใหญ่เลยนะครับเนาะทำโรงเรือนอย่างดีเลยครับมาเจอเจ้าของฟาร์มพอดี ครับสวัสดีครับพี่ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพอดียินข่าวว่าทางนี้เนาะครับบ้านยังนออยู่นี่บ้านนี่ยังเกาะ
บ้านบ้านหนองพวง
บ้านหนองพวง ตำบลโคกแก้วเนาะโคกแก้วโกกแก้วนะครับอำเภอ
โกแก้ว โนนสุวรรณ
โนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเลี้ยงหนูนาหนูพุกนะครับหนูนาใหญ่นะครับได้สายมาจากทางใดครับนี่
จากนาราฟาร์มครับ
โอ้จากนาราฟาร์มอำเภอกระสังนะครับอ๋อเลี้ยงมาได้จักเดือนแล้วครับนี่
เจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับแปดเดือนแล้ว
จะเข้าแปดเดือนแล้วนะครับเนาะตอนนี้หนูคือที่มีหลายนะครับเนาะ
โอ้หลายอยู่ครับ
นี่คือฟาร์มฟาร์มของเพิ่นนะครับเฮ็ดมาตรฐานคล้ายๆกันกับฟาร์ม จากนาราฟาร์มนะครับนาราฟาร์มคิดว่าพ่อแม่พี่น้องหลายท่านคือที่ทราบนะครับนาราฟาร์ม
ครับ
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นเป็นฟาร์มใหญ่นะครับนี่ก็เป็นสายเดียวกัน
เอาต้นแบบมาจากนั่นแหละ
อ๋อต้นแบบมาจากนาราฟาร์มนะครับตอนนี้เลี้ยงมาได้เจ็ดแปดเดือน ตอนนี้หนูมีหลายปานใดแล้วครับนี่
โอ้ เจ็ดแปดร้อยตัวนี่แหละ
เจ็ดแปดร้อยตัวโอ้แต่พอผมมามึงสังเกตทางนี้ให้เพิ่นขยายบ่อนะครับ ขยายบ่อเพื่อที่จะสำรองพื้นที่สำหรับหนูนะครับ นี่ขยายบ่อเพิ่มเติมนะครับนี่จะเป็นบ่อบ่อแปดสิบนะครับใส่บ่อแปดสิบ นี่โรงเรือนของเพิ่น โรงเรือนของเพิ่นเป็นที่เฮ็ดแบบมาตรฐานนะครับใส่โครงเหล็ก สำหรับพ่อแม่พี่น้องมือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่านะครับ เมืองโรงเรือนได้นะครับ นี่คือเพิ่น
หนูหนูเพิ่งแยก
เดี๋ยวมาเมืองหนูของเพิ่นนะครับ
นี่หนูเพิ่งแยกออกเดือนหนึ่งอ่ะเนี่ย
อันนี้หนูเดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่งเพิ่งแยกออกจากแม่
อันนี้หนูคอกนี่บ่อนี่เป็นยังไงนี่โอ้จักโตนี่หนูจักเดือนครับนี่
เดือนหนึ่งแยกออก
แยกออก
แยกออก
แยกนี่คือแยกออกมาตัวผู้ตัวแม่บ่ครับนี่
อันนี้คือ อันนี้คัดแยกออกแล้ว
อ๋อคัดแยกออกมานะครับนี่
เดือน
ประประมาณจักตัวนะนี่
เอ่อ สามสิบห้าตัว
ครับนี่ประมาณสามสิบห้าตัวอันนี้เพิ่นเลี้ยงได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับนี่
นี่ อันนี้คือประวัตินะครับ
นี่ประวัติของหนูนะครับอันนี้ยัง
เกิดวันที่สองวันที่
เกิดวันที่สอง
ถึงสองกับสี่
สองถึงสองกับสี่กุมภาหกสามนะครับอันนี้ก็เดือนมีนาคม
หกสาม
ก็ตกประมาณเดือนกว่านะครับประมาณเดือนกว่า
อันนี้ก็นี่นี่นี่อันนี้ก็อันนี้ผสมอันนี้
เดือนกว่า เป็นหนูผสมครับบ่อนี่
อันนี้บ่พอแม่สี่เดือน
อ๋อพ่อแม่นี่สี่เดือน อ๋อนี่กำลังจับผสมไว้บ่ครับนี่
อ่าตัวผู้แปด
อันนี้จับล่อลูกค้าบ่ครับนี่
ก็ลูกค้า
จับผสมไว้ล่อลูกค้าแล้วครับเพราะว่าเพิ่นมีออเดอร์ลูกค้าโทรมาสั่งไปแล้วเพิ่นก็เลยผสมล่อผสมไว้เรียบร้อยนะครับล่อเรียบร้อย
ตัว ตัวเมียยี่สิบเอ็ดตัวผู้แปด
ตัวมุ้ยตัวเมียยี่สิบเอ็ดตัวผู้แปดตัวนะครับกับผสมสูตรนี้ก็น่าจะเป็นสูตร สี่ แล้ววะนี่
สามหนึ่งครับสามหนึ่งหรือสองหนึ่ง
สามหนึ่งนะครับสามหนึ่ง บอมีมาตรฐานนะครับพี่น้อง
อันนี้ก็แยกออกอันนี้ตัวเมียนี่ยี่สิบสามตัว แยกออกจากชุดนั้น
โอ้อันนี้มี อันนี้เฉพาะตัวเมียอย่างเดียว
ตัวเมียนี่
ครับผมนี่นี่หนูกับประมาณรุ่น
รุ่นรุ่น
เดือนหนึ่งนะครับเดือนน้อยๆครับผมประมาณเดือนกว่าๆนะครับเกิดวันที่สองถึงสามถึงสี่กุมภาพันธ์นะครับ
รุ่น แยกออกตัวเมียยี่
อืม อืมยี่สิบสามตัว
ตัวเมียยี่สิบสามตัวตัวผู้
ครับ
ตัวผู้สามสิบห้าตัว
อ๋อ
แยกออกจากคอกเมื่อกี้นะรุ่นเดียวกัน
หนูเพิ่นหลายนะครับเรื่องเลี้ยงมาประมาณเจ็ดแปดเดือนก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นอยู่ระหว่างมือใหม่อีกมือใหม่ก็ว่าได้นะครับเจ็ดแปดเดือนบ่ได้แมนฟาร์มใหญ่
อันนี้ อันนี้สี่สี่เดือน
สามสี่ปีคือเพิ่นห้าปีคือเพิ่นนะครับอันนี้หนูสี่เดือนโอ้หนูตัวใหญ่ประมาณเจ็ดแปดฉีดได้นะครับหนูเจ็ดแปดฉีดตักตัวได้นี่
เอ่อออเดอร์นาราฟาร์มที่มาเอามื้อพรุ่งนี้
อ๋อมีออเดอร์แล้วนะครับอันนี้นาราฟาร์มถึงมาเอานะครับแต่บ้านกระสังฟาร์มใหญ่เพิ่นถึงมาเอานะครับ นี่คือฟาร์มใหญ่เพิ่นถึงมาเอา
เอาร้อยร้อยกว่าตัวนี่แหละ
อืมเอาร้อยกว่าตัวออเดอร์บ่มีขาดครับผมออเดอร์มีมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
อันนี้ยังอันนี้ยังไม่แยกเพศอันนี้ เพิ่งจับเมื่อวานเหือน
นี่ยังมาจากเพจโอ้นี่
สามสิบเอ็ดตัวยังไม่แยกเพศ
นี่มาจากเพจนะครับอาหารนี่เน้นเอียงแน่นี่ครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพดครับหัวอาหารนะครับ
หัวอาหารเฮาก็บ่ต้องให้หลาย
หัวอาหารหมูนะครับยี่ห้อก็ตามที่
นี่นี่คือตัว เขาแยกเพศออก
อ๋อ แยกเพศออกนี่หนูประมาณจะเกือบจะสองเดือนนะครับเดือนหนึ่งเดือนน่าจะเดือนหนึ่งนะครับเดือนกว่าๆน้อยๆนะครับ
นี่นี่คือตัวเมียนี่
แยกเพศออกตัวเมียนะครับ อันนี้มีมีออเดอร์ยังครับนี่
ยังอันนี้
วันนี้ยังไม่มีออเดอร์นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับอยู่แถวอำเภอโนนสุวรรณหรือว่าใกล้เคียงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับมาได้ที่
เลี้ยงเลี้ยง อ่า
อ่าอำเภอโนนสุวรรณนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอันนี้ก็หนูสี่เดือนห้าเดือนตัวนี้
สี่เดือนครับอันนี้
สี่เดือนตัวใหญ่นี่ตัวผู้นะครับตัวผู้จะดูใหญ่กว่าตัวแม่
ตัวผู้
นะครับพี่น้อง นี่คือเพิ่นกับพึ่งเลี้ยงมาได้จะเจ็ดแปดเดือนเลยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจนได้ขยายบ่อนะครับ อืม
อันนี้แบบบ่ว่างบ่ว่างอย่างเลยสองหนึ่งอันนี้
อืม
อันนี้นาสีทองแล้วล่ะนะ
โหนี่มันนี่แยกแยกแล้วเนาะแยกผสมแล้วนะครับเนาะ
แยกผสม
พร้อมที่จะล่อทองล่อคอดนะครับอันนี้สูตรสองหนึ่งนะครับ
สองหนึ่งอันนี้
อืม
อันนี้คือบ่บัง
ครับผม
ไอ้ไอ้ที่บังก็มี แบบที่บังมัน อันนี้ใส่สามหนึ่งอันนี้แล้วแต่บ่อเฮา
ในตะบอใหญ่บ่กว้างบ่
บ่ออันนี้ลองใส่สามหนึ่งอันนี้แบบบางอันนี้
อืมลองใส่สามหนึ่งนะครับอันนี้เป็นบังพื้นฐานฐานไว้นะครับใส่อ่า ฟางเขาแน่นิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขาได้ทำรังนะครับระบบน้ำก็คล้ายๆกันครับอ่าของนาราฟาร์มนะครับคือเป็นสายเดียวกันนะครับมีว่างระบบน้ำหัวจุกมีท่อระบายน้ำคล้ายๆกันนะครับอืม
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งชุดที่เป็นออกลูกลูกอ่อนอยู่ข้างใน
ครับ
ข้างในชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เอามาจาก นาราฟาร์มชุดแรกเลย
เป็นเมืองชุดแรกนะครับชุดแรกตั้งแต่เอามาจากนาราฟาร์มนะครับอำเภอกระสังนะครับสิพาไปเมือง อันนี้เป็นฟาร์มสานิตฟาร์มนะครับสานิตฟาร์มหนูนานะครับอยู่บ้านโคกลักนะครับอำเภอโนนสุวรรณ
นี่เพิ่งจับนี่เพิ่งจับลูกไปเมื่อวานนี่
จังหวัดบุรีรัมย์ เพิ่งจับลูกจับแยกเลยครับ
ทำช่องให้มันคลอด
อันนี้สามหนึ่งป่ะนี่
สามหนึ่ง
สามหนึ่งเฮ็ดเป็นช่องไว้ หนึ่งสองสามสี่เป็นสี่ช่องพอดีเลยครับหนูในนี่สี่สี่ตัวนะครับ เฮ็ดดีมาตรฐานนะครับฟาร์ม
นี่พระธาตุ
คิวออกมาคิว อันนี้มาชุดชุดแรกเล่นบ่นี่ครับนี่
อันนี้ชุดแรกมัน
โอ้นี่หนูกำลังพึ่งลูกน้อยกำลังออกมาตัวนี้หนูประมาณยังบ่ถึง
กำลังคาน
บ่ถึงสิบกว่ามือหนึ่งตัวนี้เนาะ
บ่อนี้สิบสองตัว
สิบสองตัวนะครับ
ลูกลูกมัน
มีจักแม่ได้นี่
มีสามหนึ่ง
ออกออกย่างนี่ออกจากแม่เพิ่งออกแม่เดียว
ออกไปสามชุดแล้ว
อ๋อคือจับไปแล้วนะครับเนาะทยอยออกทยอยคลอดออกมา
อ่าจับแล้ว
นี่ครับหนูนะครับเลี้ยงดีไม่มาตรฐานครับสะอาดครับผมฟาร์มนี่นะครับการันตีได้นะครับพี่น้อง
รุ่น
สานิตฟาร์มนะครับที่อำเภอโนนสุวรรณ
ลูกมัน
นี่ก็ชุดหนึ่งกำลังออกนะครับ
รุ่นนี้ที่ สิบกว่าบ่อที่สิจับ
อืม ขนดำดีเนาะครับเนาะขนดำดีครับพอพอแม่พันธุ์ดีนะครับ ขนดำดี
นี่สุดนี่สุดนี่แน่น้อยป่ะเนี่ย
อืม อืมอันนี้สูตรผสมคอดเนาะครับเนาะสูตรเลี้ยงผสมคอด
อันนี้สุดน้อยก็กันอีก
โอ้น้อยกว่ากันลงมานี่ก็กำลังจะหาหกหมื่นตัวนี่แม่นบ่
นี่ อันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งเจ็ดมือนั่นแหละครับประมาณนั้น
มี มีคอร์ดอีกอยู่ในหานอยู่
อืมมีขอดอีกอยู่
เสียง
อืม
นี่เพิ่งคอร์ด
อันนี้อันนี้บ่มีการกัดลูกนะครับเนาะเพราะว่าเลี้ยงสูตรคอดแบบอ่า คือว่าประสบความสำเร็จนะครับสูตรผสมคอดนะครับ
ชุดนี้สิมีหลายอยู่ พอพันในพันมีสุดนี้ใหญ่แล้ว
ชุดนี้ก็ลูกลูกเตะ
แต่ว่าตัวส่วนมากอยู่ข้างใน
อ๋ออันนี้ก็น่าประมาณจักยี่สิบมือแล้ว
โอ้ยี่สิบกว่ามือจริงๆ
อืม ยี่สิบกว่ามือแล้วนี่ครับ กำลังออกลูกออกเต้าแล้วครับแพร่ขยายพันธุ์
นี่กันลูกที่กันลูกสุด นี่แดงแดง
บ่อนี่ก็เพิ่งคลอดได้จักมือ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งคือกันโอ้นี่นะครับนี่ หนูเพิ่นเลี้ยงเน้นข้าวโพดนะครับข้าวโพดกับหัวอาหารนะครับข้าวโพดนี่ข้าวโพดนี่ให้ทุกมื้อบ่ครับนี่
บัวบัวเสริมหญ้าเนเปียมั้งเนี่ย
อืมเป็นเป็นเป็นอาหารเสริมกับหญ้าเนเปียนะครับตามสูตรของอ่า
หญ้าเนเปียหญ้าหวาน
หลายๆฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงหนูนะครับ บ่อนี่ล่ะ
แต่ลูกรุ่นเดียวกันนี่
อืมรุ่นประมาณเดือนประมาณเกือบเดือนนะครับ บ่อดีมีมาตรฐานนะครับบ่อมาตรฐานนะครับสะอาดนะครับสานิตฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องสนใจ อยากได้ พันธุ์หนูนะครับ พอพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าหนูเนื้อก็มาได้นะครับ คอกนี่ก็อืม นี่น่าจะเป็นตัวผู้พอมันนั่นเนาะ
ตัวเมีย
ตัวเมียบ่หนูจักเดือนนี่ตัวเมียตัวนี้ง่ายขนาดนี้เกือบโลแล้วตัวนี้
เกือบโลแล้ว
อืม เกือบโลแล้วนะครับเนาะ
ท้องแล้ว
อืม
มันมีออกลูกอยู่ใหม่อยู่เด็ก
ครับ
นี่ก็เพิ่งออกมาอยู่ที่กันนี่เป็นอาทิตย์แล้ว
ครับ นี่ก็เพิ่งออกลูกโอ้ออกลูกแทบทุกบ่อเลยครับฟาร์มนี่กำลังขยาย นะครับกำลังขยายลูกขยายเต้านะครับหนูเพิ่นเลี้ยงดีนะครับ
จับ จับลูกชุดหนึ่งกับร้อยกว่าตัว
อืมจับชุดหนึ่งก็เป็นร้อยนี่ก็อุดหูมันสิออกลูกวะนี่
อุดหูออกออกลูกแล้วอันนี้
สิโอ้ออกแล้วอุดหูนะครับอืม
ออกแล้ว
ครับ
ถ้าถ้ามันอุดรูหรือมันออกลูกใหม่ๆแล้วเราอย่าไปใกล้มัน
จะโอ้บ่ให้ใกล้มันบ่
แม่ใหม่เสียงดังบ่ได้
เพราะว่าอืมเขาว่ามันติดกัดลูกเตือนบ่
ถ้าแม่ใหม่นี่มันสิกัดลูก
ครับตัวแม่ถึงตัวผู้กัด ตัว
ตัวแม่ตัวเมียมันตัวแม่มันเลย
ตัว ตัวแม่กัดเล่นบ่
นี่แม่มัน
ครับอันนี้แม่มันตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มันตื่นมันย่านคนมาทำลายลูกมันมันสิกัด
อืมแม่นอยู่ดอกเนาะคือโคตรนี่เนาะหวงลูกหวงเต้านะครับ ครับก็ถือว่าอ่าประสบความสำเร็จนะครับเลี้ยงมาได้เจ็ดแปดเดือนก็ถือว่ายังเป็นมือเก่านะครับยังเป็นถือว่าเป็นมือใหม่อยู่ครับ
อันนี้อีกชุดหนึงอันนี้
อ่า ลูกหนูออกมาเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ชุดนี้ ชุดเดียวกันที่
ชุดที่ผมเอาไปอันบ่นี่
อืมชุดเดียวกันนี่แหละ
อืมอันนี้ตัวผู้บ่นี่
ตัวผู้อันนี้
ตัวผู้นะครับพอพันธุ์นะครับ ตอนนี้มีออเดอร์ป่ะยังชุดนี้มีออเดอร์ยังนี่
มีแล้วที่ว่านาราฟาร์มนี่มาเอา
อ๋อตอนนี้มีออเดอร์แล้วนะครับออเดอร์ก็มีนะครับ
ร้อยกว่าตัว ชุดเดียวกันนี่
นี่ครับหนูเพิ่นนะครับในนี่ประมาณจักตัวยี่สิบตัวยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัวนะครับหนู พร้อมที่จะ ส่งออเดอร์แล้วนะครับมีออเดอร์เลยมารับแล้วนะครับฟาร์มใหญ่เพิ่นจะมารับแล้วก็รวมถึงอ่าขยะขายเป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ตัวนี้เบิ่งตัวเมีย ตัวเมียสามสิบห้าตัว เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
นี่ บ่อนี่ตัวเมียบ่
สามสิบห้าตัว
เป็นเพาะเป็นแม่พันธุ์บ่ครับนี่
ตัวนี้เป็นเลี้ยงไว้
สามสิบห้าตัวนะครับ
เป็นแม่พันธุ์
พ่อแม่พี่น้องสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ มาได้นะครับที่ อ่าสานิตฟาร์มนะครับบ้านโคกรักอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมพร้อมที่สิจำหน่ายแล้วนะครับถ้ามาซ่าก็ออเดอร์ก็อาจจะเต็มนะครับ
อาจติดล่อไปอีก
อืม ต้องรอไปอีกนะครับ เพราะว่าอีกมือสองมือจะมีพ่อแม่พี่น้องเดินทางมารับไปนะครับ หลาย
อันนี้อันนี้
หลายร้อยตัวนะครับ
อันนี้อันนี้สูตรสามหนึ่งอันนี้
อันนี้สูตรสามหนึ่งอันนี้ ออกลูกยังนี่
ยัง
ยังเนาะกำลังรออยู่
มันก็ มันผสมชุดเดียวกันแหละที่เอาผสมไว้
อืมสูตรเดียวกันครับ
ตัวนี้ออกลูกแล้ว ออกออกลูกแล้วอันนี้
อืมเดี๋ยวอุด เขาอุดไอ้นั่นแล้วอุด
ออกลูก
อุดหั่งแล้วมันกำลังออกลูก
เข้าเสียงดังว่าได้
ครับจำนำว่าได้
นี่ก็ลูกคาดแล้วนี่มีอีกชุดหนึ่งที่ออกอยู่ในนั้นอีก
อืมได้ลูก อืม
ออกออกแทบเกือบทุกบ่อนะครับ
ออกแทบทุกบอนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
อันนี้ก็มีออกมา ออกสามแม่เลยอันนี้ มีออกเมื่อวานอีกชุดหนึ่ง
อืม ครับ
อันนี้ออกสามตัวเลยออกสามแม่เลย
ออกซ้ำแม่พร้อมกันเลยบ่
ออกไล่ๆกัน
ไล่ไล่เลี่ยกัน
ไล่เลียกันโอเคเนาะ
อืม ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
อันนี้คือกำลังขยายบ่อนี่
อันนี้กำลังขยายบ่อเพื่อรองรับลูกหนูนะครับ เพื่อลูกเพื่อรองรับลูกหนู ขยายเพิ่มอีกจักบ่อนี่
หกสิบบ่อ
หกสิบบ่อนะครับ ขยายเพิ่มรวมรวมบ่อเก่าที่มีอยู่ประมาณจักบ่อครับนี่บ่อเก่า
บ่อเก่าหกสิบ
บ่อเก่าหกสิบแล้วก็มาขยายเพิ่มอีกประมาณจักบ่อ
หกสิบบ่อแหวนหกสิบ
อ๋อหกสิบก็เป็นอีกเพิ่มอีกหลายบ่อนะครับเพราะพี่น้องว่าตอนนี้หนูเพิ่นกำลังออกออกมาหลายนะครับเพราะพี่น้องเพื่อรองรับหนูจำนวนหลายนะครับ ช่วงนี้กำลังคัดแยกหนูออกมา ฝากให้ฝากกับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับนี่
ดีครับผมฝากติดตาม นำเด้อครับเด้อ
อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับติดต่อได้เลยครับเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างครับ
ครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมนำไว้ให้ใต้คลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าหนูเนื้อก็ลองมาติดต่อเพิ่นได้นะครับ ที่สานิตฟาร์มบ้านโคกลักนะครับอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ย้ำอีกทีนึงนะครับโทรมาสอบถามก่อนนะครับบ่รู้เส้นทางก็โทรมาสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีคลิปดีๆก็จะฝากนำเนื้อหาคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
โอเคครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ